จากตรงนั้นข้างหลังของตึกก็จะคือปรางสองพี่น้องที่เราเดินมา ตรงนี้ก็จะเป็น อุทยานประวัติศาสตร์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น หลุมขุดค้นเนาะ ก็จะมีตัวอย่างของพวก ระดับชั้นดินของการ ขุดค้นพบ ก็จะมี โครงกระดูกมนุษย์ ในสถานที่มีข้าวของเครื่องใช้ มีพวก ลูกปัดอาจจะ เป็นเครื่องประดับหรือใช้แทนพวกสิ่งของที่ใช้แลกเปลี่ยนแทนเงินตราในสมัยก่อน ก็จะมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่บ้างนะ มุมขวา มีมุมตรงกลาง แล้วก็นี่เนาะ ที่เห็นคร่าวๆก็3ชั้นของชั้นดินที่ลงมาก็ ถ้าดูในสุดเนี่ย 3 เมตรครึ่งน่าจะมี 3 เมตร 4 เมตรเนาะ ตรงนี้อาจจะ 2 เมตรครึ่งอะไรอย่างนี้กว่ากัน <coughs> ตรงนี้ก็เป็นโครงสร้าง เดี๋ยวไปดู ตัวข้อมูลที่เขาระบุบอกว่ามีอะไรบ้าง ก็จะ คล้ายๆเป็นเชียงจากที่ดู ก็มีการ โชว์พวกเรื่องของชั้นดิน สิ่งที่ค้นพบ ที่ขุดเจอ เป้าหมายก็คือก็มาดูว่าการใช้ชีวิตของคนในอดีตนี้เป็นยังไง แล้วก็ เขาเก็บอะไรอยู่ยังไง มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรในการดำรงชีพในยุคนั้นเนาะ ก็อันนี้ก็ดูแล้วกัน แล้วก็ สมมติอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พวกชั้นดินเนาะ ก็จะมีพวกกระดูกเนี่ย คนที่เข้ามานักโบราณคดี ก็จะบอกว่ามีเมล็ดข้าว มีลูกปัด โครงกระดูกมนุษย์เนาะ ก็จะมี มนุษย์เพศชาย สูงประมาณ 1.50 เมตร อายุประมาณ 25-30 ปี โอเค ก็จะเป็นเรื่องของ <coughs> สิ่งของที่มาฝังกับโครงกระดูก มีการประดับมี หรือวัสดุสำริดอะไรพวกนี้ ฝังมาด้วยเนาะ พวกหม้อไหชาม <coughs> ที่เคยใช้เนาะ คล้ายๆบ้านเชียงเหมือนกัน ก็จะเรียกเป็นภาชนะดินเผา สมัยนั้นก็คง ใช้ดินเผาเป็นหลัก ส่วนนี้เป็นโครงกระดูกของเพศหญิง แล้วก็มีโครงกระดูกของสุนัขด้วย ฝังอยู่ข้างๆกัน นี่ก็เป็นโครงกระดูกสุนัข แล้วก็พวกนี้ก็พวกข้าวของเครื่องใช้ โครงกระดูกก็จะมีการใส่พวกเครื่องประดับอาจจะที่เคยใส่มาก่อนสมัยที่ยังมีชีวิตเนาะมีพวกกำไลสำริดมีพวกแหวนสำริด มีโครงกระดูกทารกโครงกระดูกทารกก็จะมีพวก ลูกปัดแก้ว เนาะ แล้วก็พวก อันนี้เป็นโครงกระดูกเด็ก มีพวกนี้นะหวีงาช้างโอ้สมัยก่อนใช้หวีทำจากงาช้างเลย ตุ๊กตาดินเผา กระดูกสัตว์ นะแล้วก็ฟันสัตว์ มีถ้วยเปอร์เซียด้วยอันนี้น่าสนใจ ไม่รู้มาอย่างไงนะมีตะกั่ว ลูกปัดเกตอาเขตดินเผา เครื่องถ้วยชามจีนก็คงมีการ ค้นพบกันมานานนะอันนี้ถ้ามาดูจากมุมนี้ลงไปก็อันนี้คือที่เราเห็น จากมุม ลึกพอสมควร โอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ